โอ้โห สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมพามาดูสาวนุ่นนะครับ บรรทุกดินออกจากบ่อดินครับ เข้ามาไม่ทันครับ ติดลม เข้ามาถึงจอดรถคว้ามือถือมาครับ รถแบ็คโฮดันตูดขึ้นซะก่อนครับแหมเสียดายจังเลยครับ พลาดช็อตเด็ดไปได้ยังไงเรา ช็อตมันๆแบบนี้ไม่น่าพลาด แต่ก็พลาดจนได้ครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันแล้วก็โรบอคอปสุดหล่อครับของสาวนุ่นดัมซิ่งนะครับ อยู่ที่บ้านถนนชัยครับ ตำบล กระตัวละมวลอะไรนี่แหละ อำเภอปราสาทครับจังหวัดสุรินทร์ เมื่อสักครู่ติดลมอยู่ตรงรถ แบ็คโฮครับแคท สามหนึ่งสองดี นี่กลับเข้าไปใหม่ครับ กลับเข้าไปใหม่ เอาละเอารถไปหลบทางก่อน ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วเอารถมาหลบอยู่นี่ผม โอ้โหหลุมลึกมาก โอ้โห <laughs> สุดยอดครับสุดยอด แหม แรงเหลือเกินครับสาวนุ่น ไปแล้ว ตอนนี้หกล้อที่อยู่ข้างในบ่อนะครับ ก็ ยังไม่เห็นมาอีกเลย ก็คือมันอยู่ในช่วงของทีมงานกำลังพักเที่ยงอยู่พอดีแล้วทีนี้ ผมเนี่ยก็เพิ่งเข้ามาน้องนุ่นก็กินข้าวเสร็จก็ตามมาครับ แล้วผมก็ตามมา พอตามมาก็ มีสภาพอย่างที่เห็นแหละครับ อาจจะติดลม บ่อดินค่อนข้างดุเดือดแน่นอนนะครับ สำหรับหน้างานของน้องนุ่น จอดรถหลบไว้นี่แหละ เดี๋ยวจะไปรอเก็บความมันข้างในครับหกล้อก็ยังไม่มากัน นี่ร่องรอยเมื่อสักครู่ครับ ดินกระจายเลยครับ โหดุเดือดมาก เอาเป็นว่า เดี๋ยวรอให้ทีมงานมาก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ดูกันสั้นๆเนาะไม่ว่ากัน เดี๋ยวรอดู คลิปหน้าดีกว่า ความมันเต็มรูปแบบ สำหรับทีมงานมาลีรัตน์ที่ สาวนุ่นดัมซิ่งนะครับ มาวิ่งร่วม สาวสวย ที่ขยันทำงาน หลายๆคนต้องเอาแบบอย่างครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ครับ ตี๋เล็กสายมันครับ สวัสดีครับ